สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนกันแล้วกันนะครับมื้อนี้ยามมื้อแลงนะครับ มาอัปเดตสถานการณ์กันบุดเด้สถานการณ์เพราะปันน้ำท่วม <laughs> มื้อนี้มาทำความสะอาดนะครับกอกล้วยกันนะครับ พี่น้องให้มันดูดีครับ ดูสวยงามนะครับมื้อนี้กล้วยกันยังบ่ค่อยหลายปานใดดอกครับ พี่น้องครับผมก็พอได้เอาไว้กินอยู่นะครับบ่ได้ซื้อเขาแน่นอนนะครับสำหรับกล้วยนะครับทำความสะอาดบริเวณต้นนะครับ แล้วก็ลำต้นให้มันดูดีนะครับ พี่น้องครับ ดูดีดูสะอาดตา นี่นะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นจุดนั่งชมวิวนะครับ พี่น้องก็ตรงกลางน้ำนะครับ แต่ว่าผมเก็บของมาแต่หม่องเศร้านะครับ ของก็เลยหลายนะครับ พี่น้องกำลังไล่เคลียร์นะครับไล่เคลียร์หม่องเก็บของกันนะครับ แปลงนี้ก็จะเป็นเลี้ยงปลารวมนะครับสำหรับบ่อบ่อบ่อนี่นะครับบ่อแปลงนี้นะครับปลารวมตะเวนตกดินแล้วพี่น้องครับน้ำมือแรงอืมครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งก่อนนี่กล้วยบ่แม่นแก่แล้วบ่เนาะกล้วยอืมเฮ็ดออกเป็นแป้นแล้วก็ดูดีนะครับ พี่น้องโอ้แก่แล้วเด้นี่โอ้หางนกก็มีครับพี่น้องครับผมปลูกแบบธรรมชาติครับพี่น้องบ่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ มีแต่ปุ๋ยขี้วัวนะครับ ขี้วัวกับขี้เป็ดนี่แหละครับ พี่น้องเฮ็ดออกแล้วก็แปลนดูดีด้วยล่ะครับ พี่น้องครับผมว่าเป็ดกำลังสิเข้าคอกแล้วครับ เป็ดไข่ครับพี่น้องเป็ดไข่ได้กินซุมื้อซุมื้อครับไข่เป็ดเฮาก็ได้เอามื้อนี้มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งได้แย่งกันเท่านี้เด้อนะครับ บรรยากาศดีครับยามมื้อแลงนะครับ พี่น้องบ่อยากเข้าฮอดเฮือน เดี๋ยวสิเฮ็ดกระต๊อบน้อยๆของเจ้าของไว้นอนอยู่นี่อยู่ดอกนะครับ ส่วนตัวบรรยากาศดีๆยามมื้อเช้านะครับ พี่น้องครับ อยู่ดีมีแฮงกันสู้คู่สู้คนกันแล้วกันครับโชคดีมีชัยกันทุกท่านนะครับ พี่น้องพบพ้อกันใหม่คลิปหน้ากันแล้วกันเนาะสวัสดีครับ